ครับพี่น้องสวัสดีช่วงเช้าครับ ตัวตอมดอกยูคาครับพี่น้อง ข้างทาง สูงครับพี่น้องมองยาก เดี๋ยวก็ยังไม่เห็นตัวบินออกจากรังเลยครับ บินตัว ออกจากดอกไม้เลย ยังไม่เห็นบินไปรังเลย ต้องซูมหาเอาครับพี่น้อง ดอกยาก็ไม่ตอมครับดอกยาอย่างเยอะ หรือว่าเพิ่งจะอยู่ไกล ลมก็แรงครับพี่น้อง ช่วงเช้าสำคัญครับพี่น้องดูตัว แต่ดอกยูคาสูง มองยาก ดอกยูคา ตอมอยู่บนยอดครับพี่น้อง ลมก็เริ่มแรงแล้วครับ ไปครับ ไม่รู้บินไปทางไหนครับพี่น้องเดี๋ยวซูมหาครับ พี่น้อง ลมอาจจะแรงสักหน่อยครับ นู้นป่ายูคาครับพี่น้องผมดูตัว รถผมก็จอดไว้มุมป่ายูคาเดินมานี่ครับ ขับรถมาไม่ได้ครับทางขาด มาสุ่มหาตัวมาเจอตัวตอมดอก ฝักทองครับพี่น้อง ผมมีตัวอยู่ โอ้ไม่รู้ว่ามีปลาฝักทองครับพี่น้องสายแล้ว โอ้ตัวนี้กำลังชิด ขอถ่ายไกลๆสักหน่อย ครับตัวนี้กำลังชิด ตัวนู่นก็บินเช็ด โอ้ มาถูกทางแล้ว ดอกฝักทองจะมองง่ายครับพี่น้อง ตอมต่ำๆอย่างนี้พอคือลมแรงครับตอนช่วงเช้า วันนี้ช่วงเช้าลมแรง พี่ตอมอยู่ข้างใน ไม่ให้ดู กวนไม่ได้เลยครับ ถ่ายไกลไม่ได้เลย นี่ผึ้งนิ่ม โอ้นี่เกสรเต็มขาแล้ว ครับ เดี๋ยวรูปผลครับพี่น้อง เดี๋ยวฝักทอง บินตัวบินไปแล้วครับพี่น้อง บินไปป่ายูคาครับ ป่ายูคาป่าใหญ่ บินไปสองแม่ครับพี่น้อง บินไปทางเดียวกัน ไปครับนั่นแหละครับ ต้นไม้พุ่มๆแล้วก็ไปป่ายูคาครับ ลุย ครับพี่น้อง รอยเขาตีครับ โอ้โห โอ้โห เลยฟันกิ่งมาเลยครับ งูเลยอยู่ต้น แต่ว่าแม่ผึ้งไปจับอยู่นู้น รอยไหลลังอยู่นะ ไหลลังอยู่ เป็นกิโลแล้ว ลังมาถึงนี่ อันนี้ก็เป็นเชิงกระดาษ รอยหัวหน้ำใหญ่อยู่ครับ รอยหัวหน้ามาถึงนี่ ไปครับ น่าจะคนละลังนะ ภาวนาให้เป็นคนละลัง เดินต่อ ครับพี่น้อง มาที่รังผึ้งครับต้นกระถินครับ โอเคน่าจะจับรุ่นเดียวกันกับรังที่เขาตีครับพี่น้อง ได้ผึ้งนิ่มมารังหนึ่งครับ น้ำดีเลยครับ เดินบุกมาได้ผึ้งนิ่ม โอ้ลูกน้ำครับ อย่างใหญ่ งูลอยผึ้งล่างครับ ต้นกระถิน แล้วห้องน้ำอย่างใหญ่ รอยลังยาว ครับนั่นรอยห้องน้ำครับที่เหลืออยู่ ลังขาดล่วงแล้วครับรอยล่าง รอยล่างมาถึงนี่เลย เกือบถึงกิ่งเล็กนี่นะครับ รอยล่างอย่างยาว หัวหน้าครับเนี่ย รอยหัวหน้าอย่างใหญ่ รังยาวถึงนี่เลย ยาวขึ้นน้ำโอ้ย ครับผึ้ง ไปเจอกันครับอีกสักครู่ โอเค โดนควนแล้วครับพี่น้อง ไม่โดนควนไม่ได้ครับกิ่งเล็ก ฮะ สวยอยู่ จับรุ่นเดียวกันครับที่ก็ตี หัวหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต่างกล่องก่อนครับพี่น้อง ปาดครับ ปาดกันเลยโยกเยกน้อยครับกิ่งเล็ก ทุ่งไม้ครับพี่น้อง โอ้คนละลังครับพี่น้อง อันนี้มีแต่ดอก ฝักทองไม่มีครับพี่น้อง คนละลัง ไม่รู้ลังดอกฝักทองจะเจอหรือเปล่าครับหรือว่าลังก็ตีไปแล้ว รอยก็ตีไปแล้วหรือเปล่า เห็นลังนี่ก่อนก็ตีก่อนครับพี่น้อง โอเคสวยใช้ได้ครับพี่น้อง ยังเขียวอยู่ สวยใช้ได้ โอเครังสวยครับพี่น้อง ครับขอบคุณ รังที่สองครับพี่น้อง เป็นปอกระสาครับ โอเค ย้อนแสงหน่อยครับพี่น้อง ว้าว รังสวยอยู่ ว้าว สวยอยู่ รังเต็มพอดี น้ำน้อยครับพี่น้อง รังสวยเลย โอเคครับ เดี๋ยวปาดครับ หาที่ตั้งกล้องครับพี่น้อง สวยเลย รังสวย ทุ่งไม้ครับพี่น้อง โอ้ย นี่ก็ไม่ใช่ดอกฝักทองครับพี่น้อง มีแต่ดอกยูคาครับ เอ้ย รังดอกฝักทองมันรังไหนเนาะ ปกติแหละหรือเปล่า ทำไมเกสรเต็มขาเนาะ น้ำน้อยจัง แต่ว่ารังสวย รังเต็มพอดีครับพี่น้อง ขอรังสักหน่อย สวย ครับพี่น้อง นี่ไงดอกฝักทอง อยู่ขอบป่ายูคาครับ นี่เลย เบ้อเร่อเลย ดอกฝักทองครับ ชัวร์เกือบ 90% ต้องไปดูที่เกสรอีกทีหนึ่ง <laughs> ตามหาดอกฝักทอง รังดอกฝักทอง ครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันด้านบน โอเค ตามยาวครับพี่น้อง ครบจุดเรียบร้อย ว้าว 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 น้ำใหญ่เลยครับพี่น้อง รัง 25 วันครับ ถอดในกลาง 20 กว่าวัน ว้าว สวย แจ่ม หาที่ตั้งกล้องครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง น้ำจากรังแรกครับพี่น้อง เอ้ย รังที่สองครับพี่น้อง เหลืองถุง รังที่สองน้ำน้อยครับ โอเค ดอกฟักทองหน่อยหนึ่งครับ โอเค น้ำสวยอยู่ครับ ยาวๆ ครับ โอ้ อ้าว ออกไปสิ อ้าว ก็ไม่อยากจะออกเลย อ้าว น้ำสวยครับพี่น้อง ไปกลับบ้านครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับ สวัสดีครับ